ผู้หญิงก็ชอบเครื่องสำอางนะฮะ มาแล้วมาแล้ว ไปไหน ไปตลาด ไปตลาดเหรอ
คนเยอะ อะไร เออ หมดไปกี่บาทเนี่ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT R15 นะฮะ วันนี้ผมจะไปซื้อของให้แฟนนะครับ ก็ เดือนที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูนะผมได้ซื้อรองเท้าแล้วก็ตุ๊กตาแมวน้ำให้แฟนนะ แล้วก็วันนี้ก็ ครบรอบ 7 เดือนแล้วนะครับ ก็เมื่อเดือนที่แล้วก็ครบรอบ 6 เดือนครับ วันนี้ก็ครบรอบ 7 เดือนของผมกับแฟนแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะไปซื้อ สิ่งที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องมีนะครับ ก็คือเครื่องสำอางนะ ก็คือแฟนผมเนี่ยเป็นคนที่ คือไปไหนคือต้องแต่งหน้าตลอดเลยนะ แล้ว ผมว่าเขาเป็นคนที่แต่งหน้าเก่งนะ แต่งหน้าแล้วสวยนะฮะ แต่ว่าจะหน้าสดหรือว่าหน้าแต่งเธอก็ยังน่ารักสำหรับผมเสมอนะ เขิน <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาที่บิ๊กซีนะครับ ที่บิ๊กซีเนี่ยเราจะมาซื้อคอนแทคเลนส์ให้ก่อนนะครับ ก็ผมเคยมาซื้อให้เขานะครับ เขาเป็นคนที่สายตาสั้นนะฮะ สายตาสั้นประมาณ เขาเรียกว่าอะไร 400หรอ 450 หรือว่า 475 นะครับ เขาใส่อยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปซื้อเขาก่อนนะที่บิ๊กซีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อคอนแทคเลนส์ให้เขาก่อนนะฮะที่วัตสันนะ อันนี้นะที่ผมเคยมาซื้อให้เขานะ ก็เขาสายตาสั้นอยู่ที่ 4.5 ถึง 4.75 นะ อันนี้ก็ได้นะ 4.5 4.75 มีไหม 4.5 นะฮะ 4.75 ไม่มีนะครับ มันมี2สีนะครับ อ๋อ สีเดียวกันเหรอ สีเทานะฮะ ก็มีอันเดียวนี่นะครับ เอาอันนี้1อันนะฮะ แล้วก็จะมีอันนี้อีกอันหนึ่งครับที่ผม เห็นในห้องของแฟนผมนะ ที่แฟนผมใช้อยู่นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าใกล้จะหมดแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ใหม่ให้เขาด้วยนะฮะ 2อย่างแล้วนะฮะ มันจะมีอีกอันหนึ่งครับก็คืออันนี้นะฮะมันใกล้จะหมดแล้วนะ อันนี้ผมขโมยของเขามานะ ผมกลัวลืมว่าจำไม่ได้นะว่าอันไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าวะ คอนซีลเลอร์ เออใช่ เบอร์ 15 นะ ผมจำได้นะฮะ นี่เลยนะ เท่าไหร่แล้ว <laughs> อันนี้ 249 นะครับ อันนี้ 399 บาททำไมมันแพงอย่างวะ ไม่เป็นไรนะ ของมันต้องใช้นะ ลิปสติกด้วยดีไหม ครับผม <laughs> ซื้อให้แฟนครับ
ซื้อให้แฟนเอาตัวไหน
อัน ไม่รู้อะครับ มันไหนขายดีบ้างครับ
ตัวไหนขายดีเหรอเขาใช้ของ Maybelline อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาเป็นแต่งหน้าประมาณโทนไหน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้แต่ส่วนมากผู้หญิงชอบก็ในเรื่องแบบ ส้มอิฐ
ส้มอิด
ใช่ประมาณนี้โทนประมาณเนี้ยผู้หญิงเขาจะชอบแต่งกัน
และแบบเนี้ยครับ
ถ้าแบบนี้มันก็จะดูแบบ หวานผู้หญิงหวานไปเลย
อ๋อ อันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ไม่ค่อยหวานก็จะออกแนวประมาณนี้
ก็ได้แล้วนะ ก็ประมาณ 3-4 อย่างนะ พอละ จะ1,000แล้ว
ค่ะ
ครับผม
แม่ซื้อตัวไหนไหม สินค้าลด 50% สามชั้นด้านหลังได้ทุกตัวนะ วัสลีนก็คุ้มนะขวดใหญ่เลยเหลือ149
เอามาก็ได้ครับ
เอากันแดดเนาะ
ครับผม
1,245 บาท
อันนี้เราก็ได้มาแล้วนะฮะ ก็มี โลชั่นทาผิว รถเราอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่า ก็จะมีโลชั่นทาผิว แล้วก็ โลชั่นทาผิว ลิปสติก คอนซีลเลอร์ รองพื้น คอนแทคเลนส์ เปเปเป <laughs> พ่อหนุ่มสายเปอะ ก็นะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ซื้อของมาให้แฟนเราแล้วนะฮะ ก็จะมี สักครู่นะครับ ก็จะมี วัสลีนกันแดดนะฮะ อันนี้ 299 บาทนะครับ แล้วก็ อันนี้ 399 บาท โอ้ my god แพงจังวะ <laughs> เป็นรองพื้นนะของแฟนผมนะ ผมเคยเห็นในห้องเขานะฮะ ก็ผมเคยเห็นเขาใช้นะฮะ เป็นตัวนี้นะครับ เบอร์ก็จำมานะครับ ก็จำได้ตลอดเลยว่าใช้เบอร์ 120 นะฮะ ฝาขาวนี่ Maybelline เหมือนกันนะฮะ มันก็ลิปสติก เป็นของ Maybelline เหมือนกันนะฮะ อันนี้พี่พนักงานเขาแนะนำมานะ ผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะ สีลิปสติกนี่มันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากเลยนะ คือมันแบบมันเยอะแยะไปหมดเลยนะ ไม่รู้จะ เขาจะชอบสีอะไรนะ ก็ได้รับการแนะนำจากพี่พนักงานมานะครับ เป็นอันนี้นะ ส่วนอันนี้เป็นของแฟนผมนะ ก็เห็นว่ามันใกล้จะหมดแล้วก็เลยซื้อมาให้ด้วยนะฮะ ที่จริงตั้งใจจะมาซื้ออันนี้ให้เลยนะครับ เพราะว่าเขาแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก <laughs> คือเขายาวขวดแล้วแบบมันใกล้จะหมดแล้วนะฮะ แล้วก็จะเป็นคอนแทคเลนส์นะฮะ อันนี้ผมเคยซื้อให้เขาเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วน่าจะได้นะ ก็เปลี่ยนอันใหม่ได้นะ ก็อันละ 199 บาทเองนะฮะ แล้วก็ อันนี้นะฮะ วาสลีนรวมทั้งหมดก็1,000 กว่าบาทนะ แค่เนี้ย1,000 กว่าบาทแค่เนี้ย ก็ให้เป็นของขวัญวันครบรอบ7 เดือนไปแล้วกันนะครับ เอาไปให้แฟนกันดีกว่านะแฟนผมเลิกงาน3 ทุ่มนะก็ถ้าวิดีโอมันมืดไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ ออกมาจากห้องแล้วนะฮะตอนนี้เวลาประมาณจะ5 โมงแล้วนะครับก็เวลา5 โมงเย็นนี้ก็เป็นเวลาที่ แฟนผม พักนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลืออีก2 นาทีเดี๋ยวแฟนผมก็จะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาคอนแทคเลนส์กับคอนซีลเลอร์ให้ไปก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยให้รองพื้นแล้วก็ลิปสติกนะฮะ ผู้หญิงก็ชอบเครื่องสำอางนะฮะไอ้ที่ปัดแก้มอ่ะเขามีเยอะแล้วนะฮะ <laughs> มาแล้วมาแล้วไปไหนไปตลาด ไปตลาดเหรอ
คนเยอะ โอ้ <laughs> อะไร เออ หมดไปกี่บาทเนี่ย ก็ดำ โอ้นี่ก็แดงเกิน
<laughs> อันนี้เขาแนะนำมาเนี่ยอะไรไม่รู้ว่าอิดอะไรวะ อันนี้กี่บาททั้งหมดเนี่ย คิดว่านะ
เกือบพันเนี่ย ก็จะ
อันนี้ให้ด้วย
เดี๋ยว
<laughs>
จริง ขอบคุณนะ
จ้า
ขอบคุณนะแต่ตอนนี้หิวมากเลยนะ
เขาก็หิวเหมือนกันตาลายหมดแล้ว
อะไรอะไรอ่ะ
เขายังไม่กินข้าวเลย
นี่หนักไหมเนี่ยมาเนี่ย
ไม่หนัก ไปตลาดเหรอ อะไรนะ
ไปทางไหนล่ะ
ไปทางนี้แหละ ไปสู้สู้ครับ
คือแมส
ของใครเนี่ย
ของแกนั่นแหละฉันหยิบออกมา
หยิบจากไหน
หยิบจากหน้าแกนั่นแหละ
อ๋อหลุดได้ไงวะ
หยิบแล้วดีๆถึงห้องแล้วทักมาด้วย
ครับ ตั้งใจทำงานครับสู้ๆ
จ้า จ้า
<laughs> ตำรวจไล่ใครวะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ